สวัสดีครับ ก็เข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็เป็นคลิป อี พี พิเศษนะครับ ก็เป็นคำพยากรณ์ การย้ายราศีของดาวพระราหูนะครับ ซึ่งก็จะทำการโคจรยกย้ายใหญ่ในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาตีสองยี่สิบสี่นาที นะครับ ท่านก็จะยกย้ายออกจาก ราศีพฤษภนะครับ ก็เข้ามาอยู่ ที่ราศีเมษในรอบ สิบแปด ปีนะครับ ก็คือ สิบแปด ปีเนี่ย พระราหูท่านจะวนกลับเข้าสู่ราศีเมษหนึ่งครั้งนะครับ และการโยกย้ายครั้งนี้ของพระราหูนะครับ ท่านก็จะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีที่มีความแตกต่างกันไป อาจจะมีความมากน้อยตามแต่มุมและองศาที่พระราหูนั้นท่านทำมุมส่งกำลังถึงลัคนาจุดเกิดนะครับ ทีนี้พระราหูเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะเป็นบาปพระเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นถึงหนึ่งในสามตรีเทพใหญ่ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นดาวฝ่ายร้ายนะครับ แต่ถ้า ใช้ให้เป็นชีวิตก็จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะพระราหูนะครับ ท่านจะโดดเด่นมากในเรื่องของความเฉลียวฉลาดนะ มีการพลิกแพลงเอาตัวรอดได้เก่ง สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็จะมีเสน่ห์ในการค้าการขายด้วย เพราะว่าก็จะมีกลยุทธ์นะครับ กลเม็ดเคล็ดลับผุดไอเดียแบบแปลกๆแหวกแนวไม่ซ้ำแบบใคร เออแถมล้ำนำยุคนำสมัยด้วย หัวคิดการอ่านเนี่ยก็มักจะวางแผนคาดการล่วงหน้าเสมอนะครับ ก็คือเป็นคนมองการไกลนั่นแหละ นอกจากนั้นก็จะมีงานด้านการออนไลน์นะ หรือว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ก็ค่อนข้างจะทำได้ดี งานที่ทำกันเป็นทีมงานต่างประเทศงานนักการแสดงนะครับ งานบนเวทีงานที่ ต้องมีการเสนอตัวนะครับ งานที่ออกสีเทาๆด้วยก็มีนะ หรือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกสถานบันเทิงเครื่องดื่มของเมาพวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนที่อาจจะต้องระมัดระวังอยู่บ้างก็คือการลุ่มหลงมัวเมานั่นแหละครับ พวกความเชื่อหรือว่าคิดเข้าข้างตัวเองโดยขาดการไตร่ตรองนะครับ เวลารักก็ค่อนข้างจะรักมาก ชอบก็ค่อนข้างจะชอบมาก หลงก็หลงจนหัวปลักหัวป่ำนะครับ ก็คือส่วนมากก็จะใช้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกนั้นนำหน้าเหตุผลอยู่เสมอ นะครับ อีกอย่างนะ นิสัยก็อาจจะออกห้าวๆกวนโอ้ยอยู่สักหน่อยนะครับ ชอบทำอะไรที่มันสวนกระแสนะครับ สวนทางชาวบ้านหรือว่าผิดแปลกแหวกแนวออกไปเป็นต้นนะครับ แต่ก็เอาเถอะนะครับ ภาพโดยรวมของการย้ายของพระราหูในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่ามีดีมากกว่าเสียกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยนะ เพราะว่าท่านย้ายมาเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนธาตุไฟ ก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนั่นแหละครับ ส่วนจะ เป็นไปในทางไหนเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะ ชาวมิถุนนะครับ ชาวมิถุนนั้น พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับ เป็นดาวตัวแทนของความสำเร็จในชีวิตนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะชาวมิถุนค่อนข้างที่จะ ลำบากพอสมควรนะเพราะว่าดาวสุภะดาวแห่งความสำเร็จนั้นตกอยู่ในเรือนวินาศ เออชีวิตมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยทีเดียวในการดำเนินชีวิตเออในเรื่องของการทำงานแต่ว่าโอกาสมันก็เหมือนจะมีเข้ามาอยู่นะแต่ว่ามันก็มักจะมีเหตุมารั้งทำให้ ไปไม่ได้ไกลหรือว่าไปไม่ถึงฝั่งฝันมีความเครียดมีความวิตกกังวลอยู่พอประมาณละโดยเฉพาะเรื่องของเงินเรื่องของรายจ่ายนะครับ มิถุนหลายคนเนี่ยต้องแบกรับภาระนะแบกรับรายจ่ายต้องดูแลคนในบ้านโดยเฉพาะเราเด็กๆบุตรหลานบริวารก็ตามแต่บางท่านก็อาจจะมีภาระหนี้สินระยะยาวด้วยนะก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยกับการเสาะแสวงหาราบผลใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยเพื่อที่จะให้เกิดรายรับเข้ามาเติมเต็มให้เข้ามาหมุนเวียนเกิด ความสมดุลในเรื่องของรายรับรายจ่ายได้นะครับหลายคนต้องได้ห่างกันกับคู่ครอง นะครับเพราะว่าเรื่องของการทำมาหากินนี่แหละได้ดูความห่างเหินบางท่านก็อาจจะเกิดปัญหาปากเสียงกันด้วยนะครับในเรื่องของการหึงหวงนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงประมาณปลายปีหกสิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆอย่างจะเริ่มมีการขยับปรับตัวที่ดีขึ้นนะแต่มันก็ยังดูไม่ค่อยที่จะไปสุดนะครับมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับว่ากำลังรอการจัดการใหญ่อยู่หรือว่ารอการตัดสินใจขั้นเด็ดขาดอยู่โดยเฉพาะประมาณเดือนมีนาคมนี้นะปีหกสิบห้าเนี่ยหลายท่านก็อาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเลยนะครับมันก็อาจจะ เป็นเหตุการณ์หรือว่าจุดเริ่มต้นที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าแนวโน้มมันจะมีการขยับขยายส่งผลกระทบเป็นวงกว้างออกไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่พระราหูท่านย้ายนะในวันที่สามสิบมีนาคมเวลาตีสองยี่สิบสี่นาทีนะครับพระราหูดาวเจ้าเรือนสุภาจะยกย้ายออกจากเรือนวินาศนะครับแล้วก็ท่านก็ขยับเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะจะมีกำลังแรงมากนะครับเป็นทั้งดาวยงยศเป็นทั้งเทวีโชคแล้วไหนจะได้เกณฑ์ของดาว บุญสุราฤทธิ์อีกด้วยนะครับ สุภะเข้าไปเป็นราภะนั้นชีวิตจะโชคดีเหลือหลายนะครับชาวมิถุนเออจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากร้ายกลายเป็นดีในรอบสิบแปดปีเลยนะถ้าหากช่วงก่อนหน้านี้นะครับมันไม่ดีนะมันกระท่อนกระแท่นทำอะไรมันก็จุกจุกจิกจิกจะมีการพลิกผันเลยนะครับโชคลาภโอกาสความสำเร็จจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยถือว่า มิถุนเนี่ยเป็น top ในสามอันดับแรกของ คนดวงดีดวงเฮงแห่งปีเลยนะครับ พระราหูท่านจะเข้ามาอำนวยอวยพรอวยโชคอำนวยราบทำให้เกิดผลนะครับการงานจะดีมีตำแหน่งหากช่วงก่อนหน้านี้นะใครว่างงานอยู่นะครับหางานอยู่หรืออยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็จะได้เปลี่ยนงานจะได้ย้ายงานนะครับจะมีงานทำจะมีตำแหน่งแห่งหนนะครับมีงานทำที่มันมั่นคงขึ้นสามารถที่จะหวังผลหรือว่าทำกินไปได้ในระยะยาวๆไปเลย อีกทั้งการที่ดาวศุภะเข้าราพะเนี่ยนะครับดวงจะมีการรุ่งพุ่งแรงเออมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับมีความก้าวหน้าในหน้าที่ใครที่หวังในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะก็จะได้เลื่อนใครที่หวังในเรื่องของการขยับขยายของเงินเดือนหรือว่าฐานรายได้เนี่ยก็มีโอกาสจะได้เพิ่มนะครับดาวศุภะอยู่ในเรือนราพะแล้วก็เล็งมายังเรือนปุตตะ ก็จะมีโชคจากช่องทางของการทำงานใหม่ๆนะใครที่ทำงานอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะครับโอกาสทางการงานก็จะถูกเปิดออกกว้างขึ้นจะเป็นปีที่ชาวมิถุนนั้น จะได้ทำงานสองอย่างสามอย่างไปพร้อมๆกันเลย และหลายคนที่ยังคงทำงานประจำอยู่นะครับก็จะมีไอเดียมีความคิดเอออยากจะหาอะไรทำเพิ่มในช่วงเวลาว่างหรือในช่วงเลิกงานหรือคนที่ทำงานอิสระก็มีโอกาสที่จะได้ค้นพบช่องทางของตัวเองนะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเองด้วยนะความขัดแย้งภายในที่ทำงานก็จะลดลงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเริ่มหันกลับมาเห็นคุณค่านะก็จะให้เกียรติคุณมากขึ้นด้วยจะมอบโอกาสในเรื่องของ งานหรือว่าตำแหน่งอะไรที่มันสำคัญสำคัญให้ได้ทำด้วยนะครับพูดมามันก็เหมือนกับ เออชาวมิถุนเหมือนกับชีวิตมันถูก reset ใหม่นะอะไรที่มันไม่เคยดีอะไรที่มันเคยเป็น toxic ในชีวิตเนี่ยมันก็จะจบลงหรือไม่ก็จะจากไปนะครับจะมีแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิต แม้แต่ความเจ็บป่วยออดๆแอดๆของบางท่านนะ ที่มีอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้มันหาสาเหตุอะไรไม่ได้จู่ๆมันก็จะหายไปด้วยนะครับคู่ครองก็จะหันเข้ามาเกื้อหนุนมากขึ้นนะจะเข้ามาเป็นผู้นำปัญหาปากเสียงหึงหวงกันเมื่อแต่เก่าก่อนก็จะจบลงนะครับความสัมพันธ์จะอยู่กันแบบ ต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้นนะครับต่างก็ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันในเรื่องของการงานมากกว่านะครับแต่ถ้าในช่วงปีที่ผ่านมานั้นแยกย้ายกันไปแล้วนะครับ ก็จะได้เจอกับคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ จะมีราบจากทางไกลด้วยนะครับก็จะมีโชคจากการเดินทางใครที่หวังจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะไปศึกษาเล่าเรียนไปทำงานหรือว่าไปหาประสบการณ์อะไรก็ตามแต่นะครับก็จะมีโอกาสได้ไปจะมีโอกาสได้สำเร็จตามที่หวังเอาไว้นะครับ จะมีโชคจากโลกออนไลน์ด้วยนะครับ พวกงานค้าขายหรือว่าการโปรโมทอะไรก็ตามแต่ในโลกโซเชียลเนี่ยจะได้รับแรงนิยมแล้วก็แรงผลักดันมากเลยทีเดียวนะครับ และพระราหูที่เข้ามาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะหรือไม่ก็อาจจะมีโชคจากการเสี่ยงการเสียวเนี่ยก็ถือว่าดีและก็เฮงมากๆเลยทีเดียวแต่ถึงยังไงนะครับพระราหูท่านก็เป็นดาวที่ สร้างความวุ่นวายและก็ความผันผวนอยู่มากพอสมควรไปอยู่ที่ไหนก็มักจะสร้างเรื่องไว้ให้กับที่นั้นนะครับดังนั้นจุดที่ควรระมัดระวังเนี่ยมันก็มีอยู่นะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บของคนภายในบ้านนี้แหละและก็ความ ถือตัวถือตนจนเกินไปนะครับจนอาจจะนำพาภัยนั้นมาสู่ตัวเองได้จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับอีกทั้งก็อาจจะมีความวิตกกังวลเล็กน้อยกับ เราลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าบุตรหลานบริวารของตัวเองนี่แหละครับที่ยังคงต้อง ดูแลและก็รับผิดชอบอยู่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากเทียบกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ถือว่าดีกว่ามากๆเลยนะความวิตกกังวลเล็กๆน้อยๆที่มันยังคงเหลืออยู่นั้นนะครับมันก็เป็นเพียงเป็นปัญหาเก่าๆเป็นภาระเก่าๆเออที่ยังคงค้างคาอยู่ซึ่งบางอย่างบางเรื่องมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการแก้ไขปัญหานะครับ แต่เดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆเองนั่นแหละครับก็อย่าได้เป็นกังวลมากนะ ก็คงจะฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับ อี พี พระราหูย้ายใหญ่ นะครับท่านย้ายเข้ามาอำนวยอวยโชคเออก็จะมีแต่สิ่งดีๆมีโอกาสใหม่ๆไหลเข้ามาในชีวิตแต่ก็อย่าได้หลงตัวเองจนเกินไปนะครับอย่าได้ลืมความลำบากในวันวานที่ผ่านมานะครับดึงเอามาเป็นบทเรียนนะดึงเอามาเป็นขั้นบันไดไต่ขึ้นไปอีก ขั้นหนึ่งนะครับให้ชีวิตมันมีการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งงานดีนะเงินดีมีโชคก้อนใหญ่คู่ครองให้การเกื้อหนุนแล้วก็ช่วยเหลือนำพาโอกาสดีๆทางการงานเข้ามาให้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่หันกลับมาเห็นคุณค่าแล้วก็ให้ลาภด้วยนะจะมีโอกาสได้เดินทางไกลนะครับเพราะว่ามีโชคอยู่ทางไกลบางคนก็จะได้ขยับขยายย้ายที่อยู่ที่ทำมาหากินไปอยู่ในจุดที่มันเจริญกว่าเดิมเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คงจะฝากกันเอาไว้เท่านี้นะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับกับทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกยอดไลค์ยอดวิวนะครับยอดแชร์ยอด Subscribe ติดตาม ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับคุณความดีงามแต่เก่าก่อนที่สั่งสมมาก็ขอให้คุ้มครองภัยสิ่งไม่ดีอย่าให้ได้ผ่านพบเจอขอให้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จพบเจอแต่สิ่งดีๆให้มีสติให้มีปัญญานะครับมีความเฉลียวฉลาดทันคนทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของสังคมและสุดท้ายก็ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้คล่องมือนะครับสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองหากแม้แต่ปรารถนาในทรัพย์สินของมีค่าใดๆก็ขอให้สมดังตั้งใจหวังนะครับสวัสดีครับ